Audio Jungle.
ที่บริเวณอาคารอเนกประสงค์โรงเรียนกรดิตวิทยานุสรณ์อำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ได้มีการจัดกิจกรรมวันแม่แห่งชาติ สิบสอง สิงหามหาราชินีประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยมีดร.บัณฑิตครุฑทางคะผู้รับใบอนุญาตและผู้จัดการโรงเรียนกรดิตวิทยานุสรณ์พร้อมด้วยมิสวันวิมลครุฑทางคะผู้อำนวยการโรงเรียนกรดิตวิทยานุสรณ์เป็นประธานในพิธีถวายความเคารพพระบรมฉายาลักษณ์และเปิดกรวยกระทงถวายพานพุ่มทองพานพุ่มเงินพร้อมทั้งมีตัวแทนผู้ปกครองตัวแทนสภานักเรียนตัวแทนนักเรียนชั้นอนุบาลร่วมถวายพานพุ่มทองพุ่มเงินตามลำดับมิสวันวิมลครุฑทางคะผู้อำนวยการโรงเรียนกรดิตวิทยานุสรณ์กล่าวว่าประเทศไทยถือเอาวันที่ สิบสอง สิงหาคมของทุกปีกำหนดเป็นวันแม่แห่งชาติเพื่อให้พระสงฆ์นิกรชาวไทยได้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้าที่ทรงประกอบพระราชกรณียกิจนานับประการเคียงข้างล้นเกล้าล้นกระหม่อมรัชกาลที่เก้าในหลายด้านเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรรวมทั้งทรงห่วงใยและเอาพระทัยใส่ในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมดังพระราชดำรัสตอนหนึ่งที่ว่าหากพระเจ้าอยู่หัวเป็นป่าข้าพเจ้าจะเป็นน้ำน้ำที่จงรักภักดีต่อป่าซึ่งทางโรงเรียนได้มีการจัดกิจกรรมเพื่อให้นักเรียนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณรวมทั้งสร้างจิตสำนึกความกตัญญูกตเวทีต่อแม่ของตนเองผ่านกิจกรรมต่างๆซึ่งได้จัดกิจกรรมทั้งภาควิชาการและการแสดงตามความสามารถของนักเรียนเช่นตัวแทนนักเรียนอ่านพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจตัวแทนนักเรียนอ่านพระราชประวัติภาคภาษาอังกฤษภาษาจีนการแสดงชุดละครเทิดพระเกียรติพระคุณแม่การแสดงชุดอนุบาลร้องเพลงกลุ่มเพลงอิ่มอุ่นการบรรเลงดนตรีไทยถวายพระพรโดยนักเรียนชมรมดนตรีไทยการอ่านเรียงความพระคุณแม่ตัวแทนนักเรียนมอบดอกมะลิแด่คุณแม่เป็นต้นนอกจากนั้นยังมีการมอบกิตติบัตรให้กับแม่ดีเด่นในแต่ละห้องเรียนและมอบกิตติบัตรให้กับนักเรียนที่ชนะการประกวดก่อนปิดท้ายด้วยการร่วมร้องเพลงค่าน้ำนมท่ามกลางบรรยากาศแห่งความรักที่แสนอบอุ่นทั้งนี้กิจกรรมดังกล่าวนับเป็นกิจกรรมที่คณะครูและนักเรียนได้ช่วยกันจัดเตรียมจากหัวใจที่อยากแสดงออกถึงความรักที่มีต่อแม่ทั้งแม่ของแผ่นดินและแม่ของตนเองซึ่งเกิดจากความร่วมแรงร่วมใจของทุกฝ่ายเป็นอย่างดี